ชาวเชียงใหม่ร่วมเวียนเทียนวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา อิ่มบุญกันทั่วเมือง พุทธศาสนิกชนชาวเชียงใหม่ ร่วมฟังการแสดงพระธรรมเทศนาและประกอบพิธีเวียนเทียนเพื่อความเป็นสิริมงคล อิ่มบุญกันทั่วเมือง เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ประจำปี 2566 เมื่อค่ำวันที่ 1 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาของพระสงฆ์พร้อมประกอบพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2566 ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร เพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยและเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ทยอยเดินทางขึ้นมารอที่ลานพระบรมธาตุดอยสุเทพ ก่อนที่พระสงฆ์จะนำธรรมวัตรเย็นและแสดงพระธรรมเทศนาธรรม จากนั้นได้นำพุทธศาสนิกชนร่วมกันเวียนเทียนรอบพระบรมธาตุดอยสุเทพจำนวน 3 รอบ ขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง 4 ท่าน เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำพุทธศาสนิกชนฟังการแสดงพระธรรมเทศนาและร่วมเวียนเทียนณวัดต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ ประกอบด้วย วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงนำโดยนายศักดิ์ชัย คุณานุวัฒน์ชัยเดช วัดเจดีย์หลวงวรวิหารนำโดยนายวรวิชัยสวัสดิ์ วัดป่าดาราภิรมย์พระอารามหลวงนำโดยนายชัชวาลปัญญา วัดพระสิงห์วรมหาวิหารนำโดยนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด และวัดศรีโสดาพระอารามหลวงนำโดยนายอรรถวุฒิพึ่งเนียมปลัดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน